เดี๋ยววันนี้พิงจะมาสอนวิธีการเจนภาพแนวลักชูโทนสีแดงแบบนี้นะคะ พิงตั้งใจสร้างให้ทุกคนได้เอาไปใช้กันฟรีๆเลย และเมื่อเจนภาพเสร็จพิงก็เอาไปทำเป็น เอ็ม วี เพลงอีกด้วยนะคะ ลองชมสักเล็กน้อยค่ะ
Fold me up like a paper plane. Sharp edges, but I don't complain. Catch the wind, take me somewhere far. Underneath the moon, not a single car. Tear the
นี่ก็คือตัวอย่างจากการที่ผิงใช้ เอ ไอ เจนภาพ เมื่อเจนภาพเสร็จผิงก็เอาไปเจนทำเป็นวิดีโอ เอ็ม วี นี้นะคะ แล้วก็ไปตัดต่อออกมาเป็น เอ็ม วี ตามที่คุณเห็นนี้เลย ถ้ามีคนสนใจเยอะๆนะคะ เดี๋ยวผิงอาจจะมาสอนวิธีการสร้างเพลงจาก เอ ไอ กันในมือถือด้วย แล้วก็รวมไปถึงการเจนวิดีโอเพื่อสร้าง เอ็ม วี แบบนี้ด้วย ถ้ามีคนสนใจนะแต่ในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยพิงจะมาสอนวิธีการเจนภาพแนวรักชูเนาะ แล้วก็มาแจกพร้อมให้กับทุกคนด้วย ถ้าใครเอาพร้อมผิงไปแจกต่อรบกวนนะคะ ให้เครดิตผิงด้วย เพราะว่าทุกภาพที่ผิงทำมาเนี่ยก็คือทำมาด้วยตัวเองไม่ได้ไปก๊อปจากที่อื่นมานั่นเองค่ะ ก็รบกวนให้เครดิตและแท็กมาที่เพจผิงด้วยก็จะดีมากๆเลยค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะคะ ก่อนอื่นคุณจะต้องไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะคะ ที่มีชื่อว่า Gemini มาก่อน ถ้าใครยังไม่ได้รู้จัก Gemini แนะนำให้ไปดูคลิปวิดีโอนี้นะคะ ผิงสอนตั้งแต่การเริ่มต้นดาวน์โหลดแอปเข้ามาบนมือถือ และรวมไปถึงการเจนภาพอีกด้วยนะคะ ก็ไปดูคลิปนี้แล้วค่อยกลับมาเรียนคลิปนี้นั่นเองค่ะทีนี้เดี๋ยวคุณเข้าลิงก์นี้กันนะคะ เพราะว่าทุกภาพที่ผิงเตรียมเอาไว้เนี่ย ก็คือเมื่อคลิกเข้าไปคุณสามารถ Copy พร้อมแล้วก็เอามาทำตามได้เลย อย่างเช่น คุณเลือกเลยนะคะว่าคุณอยากจะได้ภาพแนวไหน สมมุติว่าเอาโทนดอกไม้อันนี้ละกัน ถ้าคุณต้องการนะคะ คุณคลิกเข้าไปที่ดูเพิ่มเติมเนาะ จากนั้นผิงจะมีพร้อมตรงนี้ไว้ให้นะคะ ตรงตั้งแต่ High Detail ตรงนี้ค่ะ จนไปถึง สี่ เค ด้านล่าง อันนี้เรียกว่าพร้อม เพราะฉะนั้นอ่ะเราจะ Copy นะคะ คลิกค้างที่ตัว text นะคะ ก็คือผิงแค่เอามือเนี่ยจิ้มค้างเข้าไป มันก็จะขึ้นคำว่าคัดลอก จากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาคลิกที่แสดงความเห็น จากนั้นวางนะคะ ตรงช่องแสดงความคิดเห็น แล้วเราก็ก๊อปไปเฉพาะพร้อมนะคะ เราก็เลื่อนเอา แล้วก็ก๊อปไปนะคะ ก็ดับเบิลคลิกค้าง ก็คือเอานิ้วจิ้มจิ้มเนี่ย แล้วก็ลาก